โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับ และวันนี้เราก็จะไปเล่น ท่านรุ่นที่ 2 สินะ มีรุ่นที่ 1 แล้วก็ต้องมีรุ่นที่ 2 ขาดไปไม่ได้อะนะ มีเลข 1 แล้วก็ต้องมีเลข 2 ใช่หรือเปล่า นี่เลย โฮคาเงะโฮคาเงะรุ่นที่ 2 เซนจู โทบิรามะ อันนี้คือฮาชิรามะ อันนี้คือโทบิรามะ อันนี้คือฮิรุเซน ซารุโทบิ จูเซน จูเซนนะพี่น้องกันเนี่ย โอเค มีกำแพงวารี กระสุนวารี กระสุนมังกรวารี มังกรวารีข้างขย่ำอ่ะ โอ้โห จะว่าไปมีสองคาถาว่าเฮ้ย ยันระเบิดรวมประสาน คาถาน้ำวารีเฮ้ยคาถาน้ำมังกรวารี ข้างขย่ำเหรอ ถ้างั้นลองอันนี้ก่อนแล้วกัน กระพริบตาปริบปริบ ท่านรุ่นที่สองจะโหด เก๋าแค่ไหน มา เริ่มแรกเลย เขาใส่ลีก่อนเลย บังอาจ โชเช นี่นี่นี่ โอ้โห เก่งกระถาน้ำมาเป็นยังไงล่ะช้าตะกะ เอามา แวบแวบ กระถาน้ำมังกรวาลีกระถาน้ำมังกรวาลีสามตัวเว้ย คาถาทุ่ม คาถาทุ่มเป็นยังไงวะคาถาทุ่ม เฮ้ยป้องกัน โชโช เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยท่าทุ่มมันแปลกๆว่ะ ท่าทุ่มมันแปลกๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ท่าทุ่มมันมาโคตรไกลอะ อะไรวะ กำแพงวาลีหัวท่าไม้ตาย มังกรวาลีขย่ำแปว เดี๋ยวก่อนนะท่าทุ่มมันแปลกมากเลยมังกรวาลีขย่ำ ถอยถอยชาร์จ มังกรวาลีขย่ำของข้าทำไม่สำเร็จ โอ้ คาถาน้ำมังกรวาลี
二代目火影が意志をここに見せようぞ。
ข้างขย่ำ โฮเงรุ่นที่สองจะแสดงเจตจำนงให้ได้เห็น
勝負あり。
ใช้ได้อยู่นะ
火の意志は何人も消すことはできぬ。
ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถดัดแปลงเจตจำนงแห่งไฟได้หรอกนะ เฮ้ยท่าทุ่มแม่งโคตรเท่บ้า ถ้าทุ่มมันแบบระยะไกลอะ เพิ่งเคยเห็น มีแต่แบบท่าทุ่มแบบระยะใกล้ๆใช่ไหมเอามือเข้าไปคว้าเอามือเข้าไปจับ แต่อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนอะไรวะคาถาอะไรวะที่ รุ่นที่4ใช้อะ มันก็ดัดแปลงจากคาถาของรุ่นที่2อะเดี๋ยวเขาดูนะ ดูนะ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยซุป เนี่ยดูดิ เทพอัศนี เอาไหมระยะนี้ปั๊บ ดูดิโคตรไกลอะ โคตรไกลอะครับผม แวบดูดิ โอ้โหไม่ได้แล้วจังหวะนี้นี่แน่มังกรวาลี เฮ้ยซุปทุ่ม แวบทุ่มดูดิอันโฉยโคตรเท่นี่แน่มังกรวาลี อันนี้คือแพงวาลีอ๋อแล้วลองท่าไม้ตายดูระยะท่าไม้ตายดิ โอ้โหระยะกลางว่ะ แวบป้องกัน โดนหอยทากเดี๋ยวก่อนท่อนไม้หมดขอเวลานอก ขอเวลานอกไม่ได้เลย ซุป จับ แวบ จับ ใช้ได้ แต่ขอต่อยมั่งเล่นมากเกินไปจะตายเอาไปเลยคาถาน้ำช้า แวบ ข้าไม้ตายไปล่ะเดี๋ยวดูนะระยะไกลขนาดนี้ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ระยะไกลขนาดนี้เอ้ย ป้าสุเดะ ป้าสุเดะไม่ผิดหวังเลยจริงๆยันระเบิด นี่แน่ยันระเบิด นี่แน่ ท่าทุ่มแม่งสุดยอดจริงๆอันเนี้ย วาลีคัง ขย้ำเหยื่อ นี่เดี๋ยวดูวาลีขย้ำยังไงมันคือมังกร มาขย้ำโฮเงี้ยรุ่นที่2จะแสดงเจตจำนงให้ได้เห็นกันที่นี่ที่นั่น ก็โอเคนะมังกรวาลีขย้ำดูถ้าเจ้าจะเชื่อมั่นในพลังของตัวเองมากไปนะ
どうやら己の才にうぬぼれていたようだ。
เฮ้ยท่าทุ่มมันเท่มากจริงว่ะ แต่แค่ใช้จังหวะที่ดีๆอ่ะระยะไกลอ่ะอย่าใช้ระยะใกล้ ใช้ได้ใช้ได้ ทุ่มเมื่อไหร่ก็ได้ที่ต้องการมันจะวาร์ปไปข้างหลังข้างหน้าไหม มันเรียกวาร์ปอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้รุ่นที่4น่าจะมันว่ะนะคาถาของรุ่นที่4อ่ะ ที่ปาดาวกระจายไปตามดาวกระจายแวบแวบ มาท่านไหลข้างเงี้ย ผมขอต่อยขึ้นข้างบนหน่อยสิ นี่แน่ตามโบะบะโบะบะนี่แน่ ถอยหลังช้าจะกะ มังกรวาลี มี3ตัวครับผมจุด โชว์ ไอ้ซึบซึบซึบโจมตี โจมตี <laughs> โจมตีไม่ได้แวบ นี่เป็นไงล่ะหนีเหรอหนีเหรอ หนีข้าไม่พ้นหรอกข้าคือรุ่นที่2ผู้ใช้วิชามังกรวาลี ถ้าเข้ามาก็โดนกำแพงวาลี ถ้าไม่เข้ามาก็โดนอันติวาลี นี่ไงมังกรวาลีขย้ำเหยื่อมาให้ใช้ ข้าไม้ตายนะช่วยไม่ได้ งำไม่ตายด้วย ไม่ตายก็ไปหาเอง <laughs> ดูดิแม่งโคตรโกงอ่ะ
その程度で俺に挑むと。
ฝีมือ แค่นั้นกล้ามาท้าสู้ข้าเนี่ยไม่เข้าใจเลยสินะ โคตรโกงอะครับขอบอก พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเข้ามือนะโอ้โหมันละครับคราวนี้ ท่านโฮเงรุ่น2โกงมาก โกงกว่า ภาค4อีกดิเนี่ยภาค4ไม่มีท่านี้เนี่ย หรือว่ามีวะไม่มี หรือว่ามีแล้วมันกดใช้ยาก ฝนก็ตกได้ยินเสียงกันไหม บางทีมันอาจจะตัดเสียงให้เบาลง คราวนี้เราก็เปลี่ยนคาถาเมื่อกี้มังกรวาลีข้างขย่ำอันนี้ก็เป็นยันระเบิดรวมประสาน ท่าไหนจะดีกว่า ต้องมาดูกัน แต่รู้ว่าโกงมาก 30% แล้วจะฟื้นฟูเลือด มาดูกัน พุ่งเข้าใส่กันเลยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มังกรวาลีกลางอากาศมังกรวาลีกลางอากาศไม่ได้ กำแพงวาลีปุ้ม ไงต้องใช้ถูกจังหวะวับแวบ เอ้ยซึบไม่โดน
これで。
เฮ้ยย่าย่าบังอาจ มานี่ ขอฉีดน้ำจะฉีดน้ำ คาถามังกรวาลี ขาจะกะพุ่งไปใส่ เฮ้ยซึบจับนี่แน่แวบ ไม่โดนหรอกไอ้หนูนี่แน่ข้าคือผู้ที่วาร์ปได้ กำแพงวาลี ชาร์จข้าไม้ตาย เฮ้ยซุบถ้าไม้ตายข้าไม่สำเร็จ แค่นี้ ให้ตายเถอะแค่นี้ เฮ้ยหยุดเฉยๆ <laughs> เป็นยังไงล่ะ ท่าไม้ตายของข้า ยันโอ้โหท่ามันไอ้นี่มากเลยอ่ะ นี่แน่มันไส้ เออบังอาจ นี่แน่กำแพงวาลีไปดิ เอาไปเลยท่าไม้ตาย ยันระเบิดยันระเบิดข้าทำไม่สำเร็จ หมดคาถาหมด ยอมยอม ยอมไม่โดน ไม่ข้าไม่ยอมแล้ว ข้าไม่ยอมแล้ว ข้าไม่ยอมแล้ว นี่แน่เอาคืนเอาคืน นี่แน่ เข้าไปนี่แน่มังกรวาลีแล้วก็ตาม เข้าไปนี่นะ ลาก่อน ถ้าไม้ตายไม่สำเร็จอะยันระเบิดโอ้โหสำเร็จแล้ว ผมว่ามังกรขย้ำจะดีกว่าไหม
代目火影が意志をここに見せようぞ。
โฮคาเงะรุ่นที่ 2จะแสดงเจตจำนงให้ได้เห็น
起爆札。
โอ้โหยันระเบิดในน้ำไอ้ท่านอยู่ในน้ำนี่นึกถึงไอ้ฉลามเลยเนี่ย ฟ้าร้องน่ากลัว
火の意志は何人も消すことはできぬ。
ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถ ดับเจตจำนงแห่งไฟได้ คุกน้ำ ไม่มีคุกน้ำเนอะ หรือว่า อ๋อร่างนี้มันร่างมีชีวิตไงร่างยังไม่เป็นสัมภเวสีโอ้เดี๋ยวมาลุ้นร่างสัมภเวสีอีกนะ มีเปล่าวะ มีร่างสัมภเวสีรุ่นที่2ต้องมีดิ จะมีแต่รุ่นที่1มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ซุปนี่แน่คาถาน้ำ พ่นปีดอ้าวทำไมเป็นท่าฟันนะ อ๋อคาถาน้ำมันต้องนี่แน่กำแพงวาลี เข้าไปใส่ ระยะใกล้นี่คาถาน้ำพ่นปีดต้องท่านี้ ปีซึม ป่านี้กด นี่แน่คาถาน้ำกลางอากาศไม่ได้ อยู่เฉยๆนี่แน่ไม่โดน นี่แน่ คาถายันระเบิดระเบิดน้ำ ยันระเบิดแล้วป้องกันจับ หลบคาถานี่แน่กำแพงวาลี ถ้าไม้ตายยันระเบิด ยันระเบิด ปัดโถยโมโหแล้วโมโหโมโห ตาม งูเลื้อย เลื้อยเหรอเลื้อยไปไหนเลื้อยไปไหนครับผมเอาจะกะมา ป้องกันแล้วก็ต่อยเตะต่อยขึ้นแมงบน ไม่ยอมหรอก ท่อนไม้เจ้าจะหมดแล้วนี่แน่นี่แน่ตามโชเชโชเช นี่แน่ขาจะกะ เอาละ ยันระเบิด ลาก่อนโอ้โหพ้นระยะใกล้ หลบซุปแวบนี่แน่ เอาไปกินข้าวแวบได้ ขาจะกะมารวมกันยันระเบิด ปีซึมไม่สำเร็จต้องสำเร็จตรงนี้แหละ ข้าแค่จะใช้ท่าไม้ตายนี่แน่ยันเฮ้ยกำแพงวาลีก็โอเค ลบ ป่าเป็นคนเดียวเหรอ นี่แน่ เลือดขึ้นเลือดขึ้นเลือดขึ้น ท่าไม้ตายยันระเบิดเข้ามาดิไม่เข้า กระโดดไป ข้าจะแวบไปหาเจ้าแวบนี่แน่ คาถามังกรวาลี แล้วก็แวบไป มังกรวาลีนี่ นี่ นี่แน่นี่แน่ ตามเฮ้ยแย่แล้วนี่แน่กำแพงวาลี ไม่ได้แล้วตอนนี้ เวลาจะหมดแล้ว อย่าเล่นมากมังกรวาลี เอาเข้ามาได้ไงอะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก็ต้องรีบแล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนโอ้แม่ง combo รัวๆเลย มัน combo รัวๆเลยไม่ได้ไม่ได้แล้ว combo มั่ง ไม่ combo มั่งมาขึ้นไป ตามเอาดิเอาดิ combo มา ข้าก็เล่น combo เป็นข้าก็เล่น combo เป็น แค่จะให้เจ้าตายด้วยยันระเบิดของข้านี่ไงล่ะ ข้าแค่ไม่อยากจะใช้ combo แค่นั้นเอง
里に手を出す気など起こらぬよう、
ข้าจะจัดการ เฮ้ย
わしが潰しておく。
คิดจะทำอะไรหมู่บ้านอีกด้วยอีกเลยเฮ้ยมันมี cutscene ใหม่ว่ะ สู้กับโอโรจิ cutscene ใหม่
勝負あり。
ผมว่านะ
これが二代目火影
มังกรขย้ำวาลีดีว่ะนี่คือพลังของจูเซนทสึมะ
千住扉間の力だ。
ที่เป็นโฮเงรุ่นที่2ไงล่ะ cutscene ใหม่สู้กับโอโรจิมารุ แหมมา combo กับข้าเหรอ คิดผิดคิดไหม เหลือตัวสุดท้ายนะ โบโล ยันระเบิดใช้ยากเหมือนนะถ้าไม่ตายเนี่ย ว่ามังกรวาลีขย้ำโอเคก่อน เอาไป มา นี่แน่ แวบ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 เอาไป นี่แน่ คาถามังกรวาลี ไม่เป็นไรแล้วชาจะกะจะกะเหรอ ไม่ได้หรอกข้าจะวาร์ปมาหาเจ้า มังกรวาลีฟิวฟิวเฮ้ยมังกรวาลีมันต้องใช้ไกลๆว่ะใกล้ๆไม่ work ว่ะ นี่แน่นี่แน่ อย่าได้ชาร์จกะนะพ่อหนุ่ม วับ นี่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 ป้องกันจับ ระยะนี้ไม่เคยพลาดหรอกนะถ้าจับนี่ถ้าหากินได้เลยเนี่ย กำแพงวาลี ปุ้ม เฮ้ย แวบ แวบไม่ได้เลย ป้องกัน กำแพงวาลี กำแพงวาลีไม่ได้ก็ยันระเบิดกำแพงวาลีเฮ้ยกำแพงวาลีใช้ได้ว่ะแวบ ข้าหมายไตยันระเบิด ยันระเบิด ไม่ระเบิดแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้ท่ามึนมันใจยังวะ ชาร์จอ้าวมังกรวาลีติด ได้เลย ปิ้ง มาเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ ท่อนไม้หมด ท่อนไม้หมด นี่แน่ นี่แน่ตาม ตาม ตามปุ๊บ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  แล้วใช้ตอนนี้ล่ะจังหวะนี้ได้อยู่ จงระเบิด
二代目火影が意志をここに見せようぞ。
โฮคาเงะรุ่นที่ 2จะแสดงเจตจำนงให้ได้เห็นกัน บึ๊บ ได้อยู่นะ เอาไว้ใช้ตอนสู้ที่มันตอนมันล้ม มันก็ใช้ท่าโอเคอยู่ แต่รู้สึกชอบมังกรวารีมากกว่านะ
これが二代目火影
นี่คือพลังของจูเซนจะ
千住扉間の力だ。
โทบิรามะ ผู้เป็นโฮคาเงะรุ่นที่2ฟ้าผ่า ตกใจหมดเลย เอาละครับระเบิดพลังจะเป็นยังไง เรายังไม่ได้โชว์ระเบิดพลังเลยสินะ อ้าวไม่มีร่างสัมภเวสีเว้ย แสดงว่าเราต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะ อันนี้มีแต่อันนี้ไม่มีอ่ะอะไรอ่ะโห เฮ้อทำไมอันนี้ยังมีเลยรุ่นที่หนึ่งยังมีสัมภเวสีเลย อันนี้ก็ไม่มีสัมภเวสี แสดงว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องให้ผ่านก่อนนะอาจจะมีตัวละครปลดล็อก เนี่ยมันจะมีให้เปลี่ยนได้แหละผมว่า ต้องลุ้นเอา ฟ้าร้อง ตกใจหมดเลย เปลี่ยนเป็นวาลีขย้ำเหยื่อ แปลงร่าง
本気を出してやろう。
มี skill ใหม่ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ ว้าแล้วท่านี้ มังกรวาลีมีเหมือนเดิมแต่ท่านี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าใหม่เฮ้ย นี่แน่ อุ้ยโดนท่าไม่ตายปะเนี่ย หมดพลังหมดลบลบ แพงวาลีฆ่าใช้ได้ยันระเบิดนี่แน่จังหวะนี้ขอชาร์จกาแป๊บวาลีฟิว มังกรวาลีอยู่ระยะกลางว่ะ นะ เฮ้ยหยุดไม่นะได้เลย วาลี วาลี ไม่ได้เว้ยต้องชะต้องไล่อยู่ไกลๆนี่แหละจังหวะนี้เข้ามา เหมือนรู้นะเหมือนรู้ นี่แน่ ไม่ได้ เฮือจบแล้วนี่ไง มังกรวาลีนี่แหละ โชเชโชเอาจังหวะนี้แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วเฮือ ไม่ เฮือขอข้าแปลงร่างก่อน ขอข้าแปลงร่างก่อน มังกรวาลีระยะใกล้โจมตีระยะใกล้ โชเชโชเชโชเช ข้าลนตอนนี้ข้าลนเฮ้ยซึบถอยถอย ป้องกันถอย ขาด จับนี่แน่มาใกล้ๆไปไกลๆ ขาด
本気を出してやろう。
ชิงจังหวะ ข้าจะใช้ความเร็วเหนือเสียงของข้า แวบ เฮ้ยซึบปึ๊บปั๊บจับเกือบแล้ว ทำไม่สำเร็จ จับธรรมดา จับธรรมดา
遅い。
นี่ท่านี้มันไม่โดนว่ะ เซ็งว่ะ
ここまで。
อุตส่าห์ได้ท่านี้มา เอาไปวาลีขย้ำเหยื่อ วาลีข้างขย้ำเหยื่อห่วมงอมงอมงอม
二代目火影が意志をここに見せようぞ。
คอแห้ง
勝負あり。
โอ้ใช้ วาร์ป
火の石は何人も消すことはできぬ。
ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถ ดับเจตจำนงแห่งไฟได้ ใช้ไม่สำเร็จอ่ะ เขาเรียกว่าเทพอัศนีอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน <laughs> กลัวตาย มัวแต่สู้ก็กลัวตาย ตายแล้วแม่งเริ่มใหม่หมดเลย
とっておきを出すとしますか。
มาเอาใหม่ ข้าต้องใช้สำเร็จ มาแล้ว
本気を出してやろう。
ใช้ท่านี้ เอาไป นี่แน่เอ้าไม่ใช่นี่มันท่าทุ่มเฮ้ยท่าทุ่มก็ดูรุนแรงขึ้นว่ะ เอามาลองดู นี่ไง เทพสายฟ้า เหินฟาดฟันนี่เทพสายฟ้าเหินฟาดฟันว่ะเฮ้ยคาถาน้ำมังกรวาลีไป แป๊บเดียวจะตายแล้วดูดิ อ๋อโดนคาถาน้ำ ของรุ่นที่สองไหมแวบแวบแวบ มาเลย มังกรวาลีระยะไกล
清流弾の術。
ข้าไม้ตายไม่ได้นี่หว่านี่ก็มันกำแพงวาลี
まだ。
มังกรขย้ำเหยื่อของผมเรียบร้อย
声優交番。二代目火影が意志をここに見せようぞ。勝負あり。負けられぬ理由がある。お前にもいずれわかろう。
มีเหตุผลที่ยอมแพ้ไม่ได้อยู่ คือไม่เข้าใจทำไมเรือมันต้องมาสตาร์ทเครื่องตรงนี้ หนวกหูเลยทีเดียว วารีขย้ำเหยื่อ จะได้ จะเล่นแปลงร่างเรื่องของเรื่อง ผมว่ามันโกงนะถ้าจับก็โกงแต่ก็แค่ต้อง ถ้าฝ่ายตรงข้ามมายืนเฉยๆก็ลำบากเหมือนกัน
戦闘開始。
แวบ นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว ไม่หรอกไม่เป็นไรหรอก มาแล้ว มาดูเตะต่อยธรรมดามีอะไรเปลี่ยนไหม ปีซึมไม่มีอะไรเปลี่ยน ไงกระสุนวาลีต่อเนื่องมังกรวาลีต่อเนื่อง ไงล่ะไม่โดนว่ะกระสุนวาลี หมดแล้ว นี่แน่ชอบมังกรวาลี เดี๋ยวกระแพงวาลีต้องใช้จังหวะที่มันวิ่งใส่กระโดดไปไหนครับผมปั๊บปั๊บปั๊บกำแพงวาลี กำแพงวาลี เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนจับทุ่มมาโตเอ้ยมาแต่ อยาก เฮ้ยซุบซุบซุบ มาผมไม่อยากจะต่อยเท่าไหร่ผมจะรอแปลงร่าง อาชาป้องกันหลบ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนแวบแวบ เฮ้ยยายเกือบไปแล้ว ปัดโถเอ้ย อุตส่าห์ปล่อย แวบแวบ นี่แน่ถอยหลังไงล่ะอ๋อ มาแล้ว ผมจะเทพอัศนี เทพอัศนีของผมทะลุไปนู่นเลย เฮ้ยหลบฟับเทพอัศนี นี่ไง
その程度で俺に挑むと。
ฝีมือแค่นี้แต่กล้ามาท้าสู้ข้าเนี่ยนะไม่เข้าใจเลยจริงๆจบแล้วว่ากำลังมันเลย เสียงเดียวฝนตก เลยต้อง หยุดพูด เทพวาลีชอบท่าไหนมะชอบจับทุ่ม <laughs> แล้วก็เทพอัศนี เทพอัศนีฟาดฟันชุบชุบชุบตอนแปลงร่างนะแต่ตอนแปลงร่างมัน ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนท่านโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งนะ ดาบจักระไงวึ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 ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ